เอา คลิปที่แล้วก็ตัดครับคลิปนี้พับนะครับ เรายังไม่ไปไหนเลยเรายังอยู่ที่อู่
แต่มีผัวมันก็ดีนะ
ชายใหญ่
ไม่มีผัวก็ดีเพราะว่าเรามีคู่แข่งแค่คนเดียวใช่ไหมแต่ถ้าสาวเนี่ยอันตราย <laughs> คู่แข่งเยอะ
ใช่ คู่แข่งเยอะ
นี่ เราตัดเสร็จ เราก็มาพับตรงนี้
นี่ลายแบบนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้เสร็จไหมช่าง
ครับ
ไฟท้ายเสร็จไหมวันนี้ ได้ใส่ไหม <laughs> ดูที่ทรงจะออกมา แบบไหนครับเหมือน
ก็
อันนั้นหรือเปล่า
ได้อะไรเอา
นี่ครับ
ก็ถ้ามี
ทรงมันจะ
สเก็ต
นี่เลยแบบนี้
ภายในมาเดี๋ยวส่งให้ เพราะว่ามีชิ้นงานมาเราพับเข้ามาได้ ไม่แดงนะ งานไปเที่ยวนี้ไปขึ้นสะพานเรา เอาโทรมาปรึกษาก็ได้
อู่ไหนที่ทำรถครับอยากได้แบบ ชิ้นงานแบบตัดเลเซอร์สวยๆมาได้เลย
แต่ดีนะเพราะว่าเรามีเครื่องมาร์ค
ได้เป๊ะเลยครับ อยากได้ขนาดแบบไหนก็ วัดมาเลยครับ นี่ พับให้แต่ราคาก็ไปคุยกันเองครับ สั่งเยอะก็น่าจะราคาถูกนะ
หาตังค์ไม่ได้
จริง ทำไมผมถึงไม่ใส่เลสครับเพราะว่า มันแพงครับ <laughs> พูดง่ายๆเลยนะ อันนี้ทำสีเอาก็พอแล้วพวกเนี้ย <coughs> เนี่ย ทำสีก็สวยแล้ว
ตัดไม่ตัดได้เพราะเหล็กกันนี่ตัดใจยังได้
ตายเลยตายเลยค่ะ มีบอลข้างหน้าด้วยอ่ะ บัง
อันนี้ชายใหญ่ก็ขีดรอยมาแล้วนะครับ พับตามรอยเลย
มีหมดด้วย
นี่ ปึ๊บ มันต้องกดสุดเลยใช่ไหมช่าง
ถึงจะเข้าครับ
ใช่
ไม่ตรงนี้ด้วย
ดูนี่ร่องดูร่องมันนี่
พับลงไปข้างใน
ใช่ใช่
ใส่ไป
ไม่หาหรอก เราไม่ได้
ให้พี่ลองให้ดูก่อนพี่เป็นเจ้าของ
ผมไม่รู้ผมจะลองยังไงนะ
ไม่เผื่อมันมีเซ็นเซอร์แบบจะมีคนแล้วมันเด้งขึ้นอย่างเงี้ยไม่มีหรอ ได้มือใหม่ด้วย
2.5 มิลเลยนะ อยากหนาละเอาแล้ว ยังไงต่อต้องปรับอะไรอีกช่างเนี่ย
ครับ
ฮะ
ถ้าปีกองศาหนึ่งครับ
อ๋อ
ปรับได้ว่าเราจะเอากี่องศา
อ๋อ มันต้องตั้งตรงนั้นด้วย
ถ้าเราจะให้มันเรียงตาม
นั่น
ปรับใหม่ เอา
อ๋อ ตามองศาเลย
อันนี้ตอนที่ได้มาใหม่ๆก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหม โอ้แต่เขาก็มาสอนเองจนเราเข้าใจ ฝึกฝน
นี่
สอน
โอ้ คนเรานี่ก็เก่งนะ
ตามไป
อืม
เข้าใจ
เราก็เก่งแล้วนั่นแหละ
น่าจะได้แล้ว ต้องปรับองศาด้วยนะครับ
บางคนไม่ได้เรียนมายังทำเป็นเลย
ทำเราจนเข้าใจแล้วทิ้งไปนานก็ลืมเหมือนเดิม ทำอีกแล้ว
นี่
อันนี้แฟนเราเป็นคนร้อน ช่วยซื้อหน่อยค่ะหนูอยากได้รถใหม่ใครก็ได้มาซื้อตรงนี้ คนจะเอาทำอะไร
ใกล้แล้ว
ขยะ
นี่ เอา ปรับ
มัน
ตา
คนสาวๆ
เรา
สาวๆเราไม่ได้หรอกน้อง
คนสาวมองไปหันหน้า คือเราไม่ได้มองหน้าเขาหน่อยเรามองลง
นี่แหละค่ะ
เป๊ะ
นิสัยที่แท้จริง เวลาถ้าผู้หญิงเดินผ่านไม่ได้มองหน้านะ
นี่ครับ
แต่เราขับรถไปหันหน้าหนีเรา
ต้องทำทุกวันนะต้อง
ไม่ได้มองหน้า
ถ้านานๆทำก็น่าจะ
มอง
<coughs> หลงลืมๆได้แหละเนี่ยคือเขาพับตลอดเขาก็เก่งครับ
แต่ถ้าผู้หญิงไม่มีนมอะ มองไหม
มอง
งั้นถ้าเป็นผู้ชายแต่มีนมอะมองไหม สวยนะ
เลย
ไม่เอามือทุบอีกแหม
ใช่วันนั้นเห็นที่สงกรานต์ที่เดินแดงๆยังสวยเลย
สวยกระชากใจ
นมเบลอเลย มองตาไม่กระพริบเลยอ่ะ
อะไร <coughs> นี่ อันนี้เรียบร้อยแล้ว อันหนึ่ง โอ้ นี่ครับ
ใช่ไหมที่ผมบอกว่า เราพับตรงที่ผม mark ไว้ให้
อ๋อ ที่มาร์กไว้นี่
ใช่ครับ
เนี่ย อ๋อ
ตรงที่เรา mark ไว้คือเราไม่ต้องมาวัดอีกรอบคือดึงตลับเมตรมันก็ไม่ชัวร์ใช่ไหมแต่แบบนี้ 100% ครับ
ใช่ใช่ใช่โอ้
แล้วมันไวด้วย
สวยงามเลยครับ นี่ ดู นั่นแหละ แบบนั้นแหละ
จะ mark โดยวิธีเจาะทะลุก็ได้หรือว่าจะขีดเป็นเส้นก็ได้
อ๋อ เสร็จแล้ว
เข้ากันเป๊ะ
เกือบท้ายแล้วครับ
อ่ะ ก็สวยงามครับ ได้แล้ว ไฟท้ายเรา นี่ อย่างหนาเลย <laughs> 2 มิล 5นั่นนะ นี่
เข้ากันเป๊ะ
เราก็ใส่โล่งๆอย่างนี้เลยใช่ไหม ข้างๆอ่ะ
ปิดดิ
ฮะ
เครื่องปิด
ต้องปิดไหม
ปิด
เนาะ มันต้องปิดข้างด้วยดิ มันถึงจะสวย นี่ อันนี้ยาวไปครับ มัน วัว
พวกนี้เขาพับมาเขาไม่ได้เจาะให้ไง เขามาเจาะยากนะนี่
นี่นะ
ครับ เจาะไงให้กลมเอาวงเวียนก็วงเวียนไม่ได้อีกติดตรงนี้อีก เลยได้เจาะมาเรียบร้อย
โอเค สวย กำลังสวย <coughs> เดี๋ยวมาฟังอาชีพชายใหญ่หน่อยสิ
ขายลูกชิ้น
ทำอะไรมามั่ง
ฮะ
<coughs> ทำอะไรมามั่งนะ
ทำการเกษตรก็ทำนะปลูกพริกปลูกผักชีปลูกกล้วยปลูกมัน ขายลูกชิ้นก็ไปตลาดนะ
โอ้ขายลูกชิ้น
ขาย ปลาหมึกขายเสื้อผ้าก็ขายมาแล้ว
โอ้ เออเออ อู้ ขายเสื้อผ้าอีก
ขายเสื้อผ้าตลาดนัดผมก็เคยไปขายนะ
ผมเคยขายเหมือนกันนะ เสื้อผ้าเนี่ย
ขายลูกชิ้นตามตลาดเนี่ย
ของถมอ่ะ
ชิ้นขายปลาหมึกย่าง เหนื่อยนะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนาะ
เนาะ แล้วก็แมคโคร
แต่หลักๆนี่ก็แมคโครกับทำไร่มันมาก่อนนะ ผมทำไร่มันเยอะปลูก170-180 ไร่
โอ้
เพิ่งมาหยุด2 ปีนี่เองพอมัน
ปลูกมันก็รวยนะ รวยไหม
โอ้เมื่อก่อนมันไม่ได้แพงอย่างทุกวันนี้เมื่อก่อนโลบาท40ก็บาท40 50วันนี้
4บาท
ปีนี้3 บาทกว่า
แต่มันแพงนะปีนี้
โรงแป้งอ่ะ4 บาท
4 บาทจริงแต่มัน4
กว่า
บาทที่ป้ายมันต้องไปวัดเปอร์เซ็นต์ไง
จ้ะ
วัดเปอร์เซ็นต์แป้ง
รู้แต่ 3กว่ามันก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
แล้ว เขาจะ ถ้าราคาอย่างทุกวันเนี่ย3 บาทเนี่ยโอ้ เพราะว่าไม่ได้ตายดีหรอกรวยตาย
เออรวยตายเลยอืม
170-180 ไร่เราทำปีนึงยังเหลือหลายแสนนะ ขนาดบาท 40เนี่ย
อืม
170-180 ไร่ประมาณเจ้าของที่ก็ขึ้นค่าแรงไอ้ขึ้นค่าเช่า จาก1,200เอา1,500 1,500เอา2,000จะเอา2,500จะเอา3,000ก็ไม่ไหวเนาะ
เออ
ครับ
อ๋อ
ทำเมื่อก่อนก็มีรถดำคันเดียวไปหาวิ่ง ร่วมกับเขาเป็นลูกน้องเขางั้นเราเป็นเด็กนะเมื่อก่อนนะเขาก็มีแต่คนโตๆเอา แบบวิ่งซื้อเหล้าวิ่งซื้อน้ำแข็งให้เขาอยู่นั่นแหละ
อืม
ด้วยความเราเป็นเด็กกว่าเขาเราก็ต้องทำใช่ไหมล่ะ
ใช่ ไปผมไปก่อนเด้อ
ได้ครับผม
อืม
ขอให้ผมโชคดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอให้พี่เดินทางปลอดภัยนะคะ
อืม
ไปทางไหนนี่
ใครจะติดต่อรถแห่ก็นี่ครับลำโพงครับนี่
ครับผมเดี๋ยวไปทำลำโพงแล้วเนี่ยแค่ลำโพงแล้ว
อืม อันนี้พับอันนี้เลยเหรอ
นะ
เนี่ย
ใช่ครับที่นี่ครับ
อู้อย่างหนายังพับได้เลยว่ะ
12 มิลครับ
12 มิล
ครับผม
โอ้
เนี่ย
นี่ครับ
นี่ไงพับตรงนี้
<coughs> ลำโพงครับเอาไปติดตั้งรถแห่ได้นะพี่น้อง
ใส่รถกระบะก็ได้นะ
เป็นหมื่นนะพี่นี่
อืม อันนี้ก็รอก่อน นะ รอก่อน
เอาร่มมากาง
กางร่มให้เขาหน่อยดิ
หนูบอกชายใหญ่ให้แล้วนะไม่ให้แกต่อมาอีก
<coughs>
เสนอไปแล้ว โคตรร้อนเลยอ่ะขนาดเรายังร้อนเลย
เขาทำอะไรเดี๋ยวไปดูก่อนอ๋อดูดฝุ่นหรือเปล่าวะ ทำความสะอาด โอ้ย ดูดฝุ่น ช่าง ทำไมทำหลายหน้าที่แท้
ตกงาน
<laughs> โอ้ อันนี้ดูดฝุ่นอย่างเดียวเหรอไม่ได้แกะมาล้างเหรอ ฮะ
ดูเศษกระจกออกก่อนครับ
อ๋อดูดเศษกระจกออก
กระจก เต็มหน้า
งานที่นี่ประมาณนี้แหละ ใครจะสมัครงานก็มาครับ ผมว่า ดูแล้วช่างน้อยนะ เพราะว่า ช่างรื้อภายในก็แต่ก่อนจะเป็นจานโอเนาะ นี่จอดอยู่นี่ถึงเดือนยังไง ก็เสร็จแล้วไฟท้ายรอติดตั้ง แค่นั้น แล้วก็เหลือ พ่นทรายยิงสีด้วย นะครับ ทำแล้วก็ทำให้มันสวย เดี๋ยวเขาจะว่าเราได้ <coughs> อากาศร้อนครับพี่น้อง โอ้ย ดูแลสุขภาพด้วย พื้นผมว่าไม่ปิดหรอก ผมว่าเดี๋ยวให้ คนซื้อเขาไปปิดเองดีกว่านะครับ ขายตามสภาพไปเลย นะ ให้เขาไปปิดเองดีกว่า ผมก็ทำให้มันขับได้ มีฟงมีไฟ แค่นั้นแหละนะครับ ต้องซื้อแบตมาใส่อีก เพราะว่าแบต นี้มันน่าจะเสื่อมแล้วแหละ เนี่ย แบตนี้น่าจะเสื่อมแล้ว ต้องซื้อแบตใส่ใหม่ อ่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ อ๋อแกตัดตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย เริ่มเป็นเหล็กใหม่หรือเปล่าเนี่ยอ๋อเหล็กใหม่ด้วยนี่ ใช่เปล่าวะ อ๋อประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ครับผม ใครที่รอซื้อก็รอก่อนนะครับ ต้องทำให้มัน สวยงามก่อนนะครับ